ฟันตัว ชิว นี่ วี มาแล้ว เร็วจัดเร็ว เราก็กลับมาในเมืองแสนสุขของเรากันอีกครั้งนะ ในวันนี้ ยามเช้าผู้คนเขาทำอะไรกันเนี่ย ทุกคนทำอะไรกันเนี่ย เอา เด็กๆมาแกล้งอะไรเขาฮะ อย่ามาบูลลี่เขา เด็กกำลังแกล้งกันอยู่นะ เฮ้ยเด็กคนนี้มันไม่ไหวแล้ว
You tripping, bro. You tripping.
เฮ้ยเด็กแปลงร่างเป็นฮักแล้ว อุ้ย โดนเหยียบมาเรียบร้อยอย่าฉันไม่เกี่ยว โอ้โห ลื่นลื่นเดอะฮักลื่น อุ้ยมันโกรธแล้ว เดี๋ยววิ่งก่อน นารุโตะ ช่วยด้วยนารุโตะ สมองจับใส่มัน ลื่น เดอะฮักลื่น เดี๋ยวเอ็งลื่นอะไรฮะ เอาระเบิดซีโฟไปแปะจมูกไปกินไปก่อนเลย ระเบิดซีโฟไป อุ้ย ตายนะ หัวหลุด โอ้แต่ตูดเดอะฮักนี่แน่นมาก
Vámonos de fiesta factory.
เอาไประเบิด3ลูก ตูดแหก เด็กบนอะไรเอานี่ไปกินไป ตอนนี้เจ้าเดอะฮักมันคลั่งมากเลยผมต้องไปหยิบรถถังในเมืองมาใช้อ่ะละ เฮ้ย ถัง มาแล้ว มาเจ้าเดอะฮัก แกคลั่งมากใช่ไหมเอานี่ไปกินอุ้ยไม่โดนครับนัดแรก นัดสอง ขาดเป็นไงล่ะ ค่อนข้างเปราะบางนะเดอะฮักตัวนี้ นี่กำจัดเดอะฮัก นี่กำจัดไปอีกนัดหนึ่ง แล้วเหยียบซ้ำด้วย ถึงจะไม่ได้ เจ็บเจ็บ เดอะฮักนี้แบบ เละ อย่างกับแตงโม เอาล่ะเราไปใช้อาวุธอื่นๆดีกว่าในการกำจัดเจ้าเดอะฮักนะฮะ นี่ครับเดอะฮัก ต้องมาลองเจอกับนี่หน่อยครับ ดาบคาตาน่า เดี๋ยว ฟันตัวชิว <laughs> กระเด็น อะดิ เดี๋ยวผ่าตรงๆนะ จ้า อุ้ยขาดครึ่ง เดอะฮักก็ไม่ได้เก่งอยู่นี่ฮะ เอาล่ะเดี๋ยวเราลองชิ้นต่อไปกันดีกว่าเนี่ยเดอะฮักมาแล้วเดอะฮักต้องเจอของจาก สิ่งบนอวกาศหน่อยจากฟากฟ้าเอานี่ไปกิน เดี๋ยว ใจเย็นไม่โดนเนี่ย มาช้าเกินเดี๋ยวเราต้องทำการยิงดักนะ เดอะฮักมันจะเดินไวไป ตรงนี้เลยแล้วกันมาแล้วอีกลูกนึงขอหัวเน้นๆขอหัวเน้นๆอุ้ย เต็มเต็มครับ ควันเต็มหมดเอา ไม่โดนหัวนะ เหมือนโดนตรงไหนโดนตูดไฟลุกตูด ตูดไหมอันนี้ไปอีกลูกหนึ่งยิงเข้าตูดเลยแล้วกัน อ๋อ อุ้ย <laughs> เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะใช้ปืนเจ้า เป็นปืนเลเซอร์นะจากเรื่องอควาแมนนะ นี่ อุ้ย อย่างแรง นี่ตัวแบบขาดครึ่งเลย แต่ยังเดินได้อยู่นะอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย ละเอียดเละแบบเละเลยอ่ะ อันนี้แม่งแรงว่ะ นี่เดี๋ยวผมจะลองใช้เจ้า ออมิคัตเตอร์นะไอ้ คาถาพิเศษเลย แกหนีไปไหนวิ่งลื่นอีกแล้วทรงตัวไม่ดีตัวนี้ได้เดี๋ยวฉันจะจัดตัดผ่านแกไอ้ ตายทันทีเลยฮะอ่อนแอมาก ตัดไปตัดไป เดี๋ยวเรา ไปเอาเจ้าเดอะฮักไปปะทะกับรถไฟกันดีกว่านะเอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map รถไฟกันแล้วนะนี่เรามีรถไฟรออยู่แล้วแล้วเจ้าเดอะฮักเนี่ยเราจะมาดูกันนะว่าเดอะฮักเจอรถไฟความเร็วสูงมันจะเป็นยังไงนะมาแล้วรถไฟ ซิ่งเจอ ตูม เดี๋ยว ขาด แต่ตัวยังอยู่ อุ้ยตัวกระเด็นไปเข้าป่ามาแล้ว กลับมาหน่อยเดอะฮัก เดี๋ยว โอ้โหไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้ทั้งตัว เดี๋ยวเราต้องจับเดอะฮักนอนละ คราวนี้ เดอะฮักนอนแล้วครับบอกเลยว่าเต็มตัวเดี๋ยวไอตัวนั้นมันทำอะไรเนี่ยเกมมาจากไหนฮะ กลับเข้าป่าแกไป มาแล้ว เร็วจัดเร็วจัดอุ้ยหายไปทั้งตัว เอาไม่หายนี่หว่า <laughs> บั๊กเฉย แต่โอ้แต่แขนมันหายเลยนะ เฮ้ย แบบนี้ จะเอารถไถไปไถมันดิ มาเดอะฮัก เจอรถไถฉันหน่อย อุ้ย ไอ้ไง ไอ้ที่ตักมันหักเลย เดี๋ยว ไอ้เหยียบทีนึงเดี๋ยวเพื่อนมาแล้ว ไอ้ ใช้รถถัง เจอรถถังฉันหน่อย โดนรถเฉย เรียบร้อยครับเดอะฮัคตัวก่อนหน้านี้ชนทีนึง อีก วิเจ็บเจ็บ เหนียว ตุ้ม เวลาแบบขับรถชนอะไรแบบไม่ค่อยจะเป็นไรนะเดอะฮัค จะแพ้พวกลูกกระสุนปืน ไอ้ยิงอุ้ย ไส้แตก เอาละแล้วตอนนี้เดอะฮักเราก็โอ้โหสองตัว นอนตัวระเบิดอยู่นี้ เอาละเรามาใน map นี้กันนะครับเราจะจับเจ้าเดอะฮักเนี่ยโยนมาจากตึกสูงนะจาก ข้างบนนู่นเลยโยนลงมาข้างล่างดูดิว่าจะเป็นไรไหม ครับผมเนี่ยตึกนี้ค่อนข้างจะสูงมากเลยนะ เอาละขอเรียกลิฟต์ก่อนละกัน ลิฟต์มาช้าจังวะเนี่ย โอเคเราจะทำการไปขึ้นบน ชั้นที่15นะชั้นบนสุด อุ้ยเรามาถึงชั้น25แล้วโอ้ข้างบนนี้มีแต่อะไรเนี่ย มันเป็นเซิร์ฟเวอร์นะเซิร์ฟเวอร์เกมไหมเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เกม teardown ไหมเนี่ยทุบให้ทีหนึ่ง ขึ้นไปชั้นบนก่อนนะ เอาละเราก็มาอยู่บนสูงสุดแล้วครับเดี๋ยวเราก็ทำการเรียกเจ้าเดอะฮักออกมานะ นี่ครับเดอะฮักมาแล้วครับอุ้ย พร้อมที่จะโดดยังนะเจ้าเดอะฮัก โอ้ลูกพี่ผมเสียวมากเลย แล้วแกลงไป อุ้ยลื่นตก อุ้ย ตึกพังเลยอุ้ยเป็นไรไหม ไม่เป็นไรครับ ขายังสภาพดีอยู่ โอ้แต่ตึกพังผมจับมันโดดใหม่กัน นี่มาลองฝั่งนี้ โดนเลยเจ้าเดอะฮัก ไม่เป็นไร ขาไม่หักเลย ทำการยัดใส่ตึกเลยครับ โอ้ แบบนี้ เองก็ นี่เจ้าเดอะฮัก ไม่ตายนะก็เจอพอที่พี่เจ้าสายฟ้าหน่อยผ่าลงหัว อุ้ยไม่ อุ้ยตัวขาด เป็นรูเลย เอาล่ะเจ้าหอส่งสัญญานี้ เราก็จะทำการทำลายมันเลยนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะใช้เจ้า อุกกาบาตนะครับในการทำลายหอส่งสัญญานี่ มาแล้วอุกกาบาตเรา อุ้ย เป็นไงล่ะ พังไหมตึกถล่มไหมโอ้แต่แหว่งเลยนะ อู้ที่เราขึ้นลิฟต์มาเมื่อกี้ภายในเละหายหมด ลิฟต์ยังอยู่ไหมนี่ลิฟต์ยังอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะยิงอีกสักนัดหนึ่ง มาแล้ว อุกกาบาตมาแล้ว อุ้ย ถล่มไหม ไม่ถล่มนะ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะใช้ปืน นี่ ปืนพลาสมาปืนเลเซอร์นี้นะฮะจะตัดไปกัน ไอ้ แต่มันไม่ทะลุผ่าน อุ้ย ขาแล้วตึกขาแล้ว อ๋อ ยังทรงตัวอยู่ได้ ลองตัดมันเฉียงดิ เริ่มเอียงแล้วครับ ไง ล้มสักทีสิ จะได้ดูตอนมันล้มแล้วมาแตกออกมา เอาละล้มละมันล้มละ โอ้ ตึกถล่ม ว้าวสรุป <laughs> มันไม่แตกเละเลยนะอะไรวะน่ะ ทำลายเองเลยแล้วกัน โอเคละก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ ส่วนใครที่แบบอยากเห็นตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะแบบตัวอะไรสู้กับตัวอะไรนะ คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับ